ค่ะการแสดงในลำดับต่อไปนะคะเป็นการแสดงแสงเสียงและสื่อผสมชื่อชุดว่าเฉกอะหมัดราษฎร์รัฐสัตย์ซื่อถือความภักดีค่ะเป็นการนำเสนอเรื่องราวของท่านเฉกอะหมัดคุณมีหรือว่าที่คนไทยเราหรือว่าคนอยุธยาเรารู้จักท่านในนามเจ้าพระยาบวรราชนายกนะคะท่านเป็นต้นตระกูลบุญนาคค่ะ ท่านมีเกียรติประวัติในการสร้างคุณประโยชน์และรับใช้บ้านเมืองตั้งแต่สมัยอยุธยาสืบต่อมาจนถึงรุ่นปัจจุบันค่ะซึ่งการแสดงในวันนี้นะคะผู้ที่รับบทเป็นท่านเฉกอะหมัดก็คือคุณวิทย์ AF1 หรือว่าคุณพัชรพลจันเที่ยงค่ะ
ประเทศไทยวันนี้ณยุคสมัยแห่งการพัฒนา ในห้วงเวลาแห่งการเดินไปข้างหน้า เพื่อความทัดเทียมกับนานาประเทศ ภาพชาวต่างชาติหลากหลายกลายเป็นภาพชินตา ที่เราพบเห็นได้ทั่วไปตามสถานที่ท่องเที่ยวหรือแหล่งธุรกิจใหญ่ๆ คุณเคยสงสัยเหมือนผมไหม ว่าทำไมชาวต่างชาติต่างพากันหลั่งไหลมายังเมืองไทย ความประทับใจใดที่พาให้พวกเขาต่างนิยมชมชอบและหลงรักในแผ่นดินของเรา และคุณเคยสงสัยไหม ว่าสิ่งเหล่านี้เพิ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันหรือมีมานานแสนนาน ผม จะพาคุณไปค้นหาณเมืองเมืองหนึ่งของชาวเรา ซึ่งยังคงหลงเหลือหลักฐานเรื่องราวของพวกเขาให้เราได้รับรู้ อดีตเมืองหลวงอันรุ่งเรืองของชาวสยาม พระนครศรีอยุธยา
สีสิทธพิพิธพดุงกรุงไกรยศโส ลดมิ่งแมนสวรรค์ สัญญาตลา ฟ้าฝึกขจร นครทวารวดินนรินทระทกลผจญภพ จบสามแผ่นแทนพระสุธาธรณิต ไตรพิษพิพัฒน์พรัตนไตรเรืองโรจน์โชติพันนรังสี ตรีภูดาทานรานราบปราบอรินตินสยบ พบเกษมเพรมประชากรหฤหาน
ในท่ามกลางโบราณสถาน ซากอิฐ หิน ดินทราย ที่หลงเหลือจากสงคราม มักทำให้เราหวนให้ พันผูกใจในการมองอยุธยา ในเรื่องราวการต่อสู้ปกบ้านป้องเมือง จากชาติข้าศึกที่มารุกราน แต่แท้จริง ในท่ามกลางซากหักพังนั้น ได้เก็บงำเอาเรื่องราวอื่นๆอันหลากหลาย ที่แสดงถึงความรัก ความผูกพันของชนชาติไทย ที่มีต่อเพื่อนต่างแดน จากที่ผมได้เที่ยวดูเพื่อศึกษาที่นอกเกาะเมืองฝั่งตรงข้ามวัดพนัญเชิงวรวิหารยังปรากฏหมู่บ้านโปรตุเกสชนชาติตะวันตกแรกที่ติดต่อสัมพันธไมตรีต่ออยุธยา ถัดไปไม่ไกลมีหมู่บ้านญี่ปุ่นชนชาติซึ่งมีบทบาทในกองทัพอยุธยาในยามศึก ที่ย่านนายก่ายก็เป็นแหล่งชุมชนชาวจีนพ่อค้าที่สร้างความรุ่งเรืองให้อยุธยากลายเป็นเมืองท่าสำคัญของภูมิภาคและยังมีเขมรและลาวที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดที่เข้ามามีบทบาทในอยุธยา และไม่ใช่แค่เพียงเข้ามาค้าขายหรือช่วยการศึก หลากเชื้อชาติหลากภาษาเข้ามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้เมืองเมืองนี้ ใต้ร่มพระบารมีขององค์พระมหากษัตริย์สยาม ที่มีน้ำพระทัยเปิดกว้าง พวกเขาหลายคนหลายชนชาติได้เข้ามามีบทบาทเป็นขุนนางในราชสำนักอยุธยา นำพาให้เกิดความรุ่งเรือง และณบริเวณที่เคยเป็นประตูเทพสมี ทางทิศใต้ของพระนครศรีอยุธยาณที่ที่เคยเป็นแหล่งย่านชาวแขกเปอร์เซีย หรือที่เรารู้จักกันในนามประเทศอิหร่านในปัจจุบันณซากอิฐ หิน ดินทรายเหล่านั้น ได้บันทึกเรื่องราวชายชาวต่างชาติอีกคนหนึ่ง ซึ่งได้ฝากคุณงามความดีไว้ ในแผ่นดินอยุธยา จนปรากฏชื่อลือชามา ถึงทุกวันนี้ อยุธยายศโยกฟ้าฝากดิน ผาดดินพิภพเดียวดอกฟ้า แสนโกฏวยมยินอยากเยื่อ ไตรรัตนเรืองรุ่งล่า หลากสวรรค์ ร้อยเหล่าพันเผ่าเชื้อเชิดชู ยามศึกปัดศัตรูห่อนให้ ยามสงบช่วยกอบกู้เกิดสุขสารนา อยู่ร่วมรวมกันได้ เหมาะสม ปลายรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ย่านประตูเทพสมี ทางทิศใต้ของกำแพงพระนคร ที่นั่น คือแหล่งพำนักอาศัยของชาวเปอร์เซีย ที่เดินทางขนสินค้าจากบ้านเกิดเมืองนอน ทั้งผ้าผ่อนแพรไหมเครื่องเทศหลากหลายมาค้าขายยังอยุธยา ในย่านการค้าแห่งนี้ชาวเปอร์เซียปลูกบ้านสร้างถิ่นสถานเป็นตึกก่อปูนอยู่อย่างหนาแน่นต่างนำสินค้าเปอร์เซียเข้ามาค้าขายอย่างอุ่นหนาฝาคั่งสร้างความเจริญให้แก่กรุงศรีอยุธยาไม่ใช่น้อย โอ้โห พื้นที่นี้คลาคล่ำไปด้วยชาวไทยและชาวแขกที่มาแลกเปลี่ยนซื้อหา บางคนเอาข้าวสารมาแลกกับผ้าไหมบางเอาเครื่องเทศนานามาแลกกับน้ำปรุงที่อบจากดอกไม้เทศที่มีชื่อว่ากุล็อบที่คนไทยนำมาใช้เรียกดอกกุหลาบในปัจจุบัน ไม่เพียงคนไทยสยาม บ้างเป็นชาวจีนที่นำเครื่องดินเผามาแลกกับพรมเปอร์เซียหรือชาวญี่ปุ่นที่นำเอาดาบคาตานะเรืองนามมาแลกกับสินค้าจากเปอร์เซีย การแลกเปลี่ยนพบปะระหว่างวัฒนธรรมที่นำมาซึ่งความหลากหลายอันงดงามได้เกิดขึ้นแล้วณท่าเรือแห่งนี้ จากที่ผมได้ศึกษาแถวนี้ไม่ได้เป็นย่านชาวเปอร์เซียโดยถาวร แต่ก่อนตรงนี้มีชื่อว่า ท่ากายี แต่ด้วยอุตสาหะของชายชาวเปอร์เซียคนหนึ่ง ที่ทำให้ที่นี่ กลายเป็นแหล่งพำนักหลักสำคัญของชาวเปอร์เซีย เขาผู้ที่ไม่มีใครในย่านนี้ไม่รู้จัก ผู้มีนามว่า เฉกอะหมัด พวกเราท่านเฉกอะหมัดมาแล้ว
โอ้มองจันทรา ยามข้างขึ้นฝืนแสง ส่องเป็นเสี้ยวแสดงคิดถึงแหล่งเคหา จากมาแสนเนิ่นนาน จากที่ราบสูงดินทราย สถานเปอร์เซียตามหาแผ่นดินตระการ อายุทยามหา สถานเปิดไว้ให้เป็นถิ่นบ้านที่เราหมายมั่นให้เป็นเรือนตาย ขอบน้ำใจท่านเจ้าคุณมหาอมาตย์นักครับที่ช่วยให้เราชาวเปอร์เซียได้ลงหลักปักฐานสร้างบ้านปลูกเรือนกันณท่ากายีนี้
นี่ใช่ความชอบของฉันเลยท่านเชกหากเป็นด้วยพระกรุณาธิคุณขององค์พระเจ้าอยู่หัวท่านที่ทรงเมตตาด้วยเห็นว่ากิจการค้าของชาวเปอร์เซียนั้นก่อความเจริญรุ่งเรืองให้แก่อยุธยามากนักเอาละเหล่าพ่อค้าวานิชชาวเปอร์เซียทั้งหลายต่อไปนี้เราจะไม่ออกนามที่นี่ว่าท่ากายีอีกต่อไปแล้ว
ทำไมล่ะขอรับ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ออกนามท่าน้ำนี้ว่าท่าตะเภาแขกให้สมที่เป็นแหล่งพำนักของพวกท่านชาวแขกเปอร์เซีย
โอ้สายน้ำนำเรามาสู่นครของผู้ มีน้ำใจมากมายโอ้สามสายน้ำที่ล้อมเมืองนั้นไม่กันหัวใจ อาองค์ราชันมิทรงปิดกันมิตรผู้มาไกล สำนึกบุญคุณที่ท่าการุณเกื้อหนุนเรามา น้ำพระทัยจากฟ้าโอพระทรงประทานให้ พวกเราได้มา ขายพา อาศัยจากนี้และตลอดไปจะยากเพียงไหนจะขอแทนคุณ
ทรงพระเจริญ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  ขอพระเจ้าคุ้มครององค์มหาราชา
เฉกอะหมัด ราษฎรอยุธยา แต่แรก สิ่งที่ผมไม่รู้คือ สิ่งใดคือเหตุผล ให้ชายชาวเปอร์เซียผู้นี้ เลือกที่จะเดินทางมาลงหลักปักฐานยังดินแดนอันแสนไกล เช่นอยุธยา
ความอิ่มเอิบในใจวันนี้พาให้ข้าคิดถึงวันเก่าๆวันที่ข้ายังเยาว์วัย ข้าเกิดที่ตำบลปาอิเน็กชาฮัตเมืองกุม ในดินแดนเปอร์เซีย ดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่า ดินแดนที่งดงามดังดวงจันทร์ในซีกที่ยังไม่ต้องแสง เปอร์เซียเป็นสังคมเกษตรกรรมบนที่ราบสูง อยู่ภายใต้การปกครองของสถาบันกษัตริย์ ในยุคสมัยที่ข้าและน้องชายโตมา องค์ไซรัสมหาราชทรงวางระบบการปกครอง ทรงมีกุศโลบายให้ชาวเผ่าต่างๆในแคว้น ดำรงชีวิตตามวิถีของตน เปอร์เซียจึงเต็มไปด้วยความหลากหลายที่นำมาซึ่งความรุ่งเรือง เมื่อเติบโตมา ข้าและน้องได้ร่วมกันทำมาค้าขายจนกระทั่งวันหนึ่ง
โอ้โห ข้าวขาวพวกนี้มีกลิ่นหอมนัก พวกเครื่องเทศเหล่านี้ก็มีกลิ่นหอมแปลกประหลาด พวกท่านได้มาจากแคว้นใดในเปอร์เซีย
หาไม่ได้หาไม่ได้ ของเหล่านี้พวกข้าได้มาจากแดนแสนไกล ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปเป็นเดือนเดือนจึงจะถึง แดนนี้เป็นแหลมคาบสมุทรอยู่ระหว่างทางสำเภาจากอินเดียไปยังเมืองต้าหมิง เป็นแดนที่อุดมสมบูรณ์นัก มีชื่อว่าแดนสุวรรณภูมิ และเมืองที่ข้าไปมานี้ มีชื่อว่าอยุธยา เป็นที่อยู่ของชาวสยาม
เมืองอยุธยา ชาวสยาม ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน
เมืองอยุธยานั้นแสนสวยงาม มีเวียงวังและอารามทองคำอารามตา พื้นดินอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบเป็นเกาะ ทำให้รูปทรงนครมีสันฐานคล้ายเรือสำเภา ดังจะประกาศให้พวกเราชาวพ่อค้าทางทะเลให้ไปแวะทำการค้า และที่สำคัญ มีองค์ราชาผู้ทรงเดชานุภาพ ปราบข้าศึกได้ทุกทิศ แต่ก็ทรงมีจิตใจเมตตาเหล่าชาวต่างแดนที่เข้าไปทำการค้าโดยไม่แบ่งแยก ทำให้เมืองนั้นคลาคล่ำไปด้วยพ่อค้าวานิชหลายชาติที่ทำมาหากินอย่างเป็นอิสระ
อยุธยา มหามาสอิดพี่อยากไปอยุธยาเจ้าไปกับพี่นะ
ไปสิพี่เฉกอะหมัด ข้าอยากไปผจญภัยอยู่แล้ว
พี่ไม่ได้จะไปด้วยหมายจะเที่ยวเล่นผจญภัย แต่พี่อยากไปหาแผ่นดินแห่งใหม่ ที่เราจะค้นหาความหมายแห่งชีวิตและอยุธยานี่แหละที่เหมาะกับเรา เมืองอันสมบูรณ์และปกครองด้วยกษัตริย์ผู้ทรงธรรมไม่ต่างจากองค์ชาอับบาสแห่งราชวงศ์ซาฟาวิดผู้เห็นค่าของความแตกต่างหลากหลาย ว่าเป็นความงาม
ข้าล่องสำเภามาถึงท่ากายี เมืองอยุธยาในปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้า และข้าก็ได้พบว่าเป็นจริงดังคำพ่อค้าคนนั้น
ได้ข่าวคือ